สวัสดีครับ กับผมนายวัชรพงศ์ ชั่งเชื้อ 1ชทศ1ครับ วันนี้จะมาอธิบายการแปลงเลขฐาน 8 เป็นเลขฐาน 10 ครับ การแปลงเลขฐาน 8 เป็นเลขฐาน 10 นั้น ขั้นแรกเราต้องแปลงเลขฐาน 8 กลับเป็นเลขฐาน 2 ก่อนครับ ซึ่งการแปลงเลขฐาน 8 เป็นเลขฐาน 2 นั้น เราจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 3 บิตนะครับ ซึ่งค่าประจำหลักของแต่ละบิตก็จะมี 4 2 และ 1 นะครับ เช่น เลข 7 ก็จะมี 1 1 1 ก็คือ 1 บวก 2 บวก 4 มันจะเข้ากับ 7 พอดีนะครับ และเลขประจำหลักพวกนี้ถ้าบวกกันได้เท่าไหร่ มันก็จะเป็นเลขฐาน 8 ของฐานนั้นๆครับ เช่น 3 ก็จะเป็น 2 บวกด้วย 1 ก็จะเท่ากับ 3 ครับ หลังจากที่เราได้เลขฐาน 2 มาแล้ว เราก็จะเอามาแปลงเป็นเลขฐาน 10 กันครับ การแปลงเลขฐาน 10 นั้น เราต้องรู้ค่าประจำหลักของเลขฐาน 2 ก่อนครับ ซึ่งค่าประจำหลักของเลขฐาน 2 นั้นจะเริ่มจาก 1 2 4 หรือ 1 คูณ 2 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอามาคูณ 2 ไปเรื่อยๆครับ และหลังจากนั้นหลังจากที่เราหาค่าประจำหลักได้แล้ว ตัวไหนที่มันบวกกันได้เท่ากับผลลัพธ์ที่เป็นเลขฐาน 10 ตัวไหนที่เป็น 0 เราจะไม่เอาไปบวกนะครับ เช่นตรงนี้ 1 2 4 8 16 ตรงนี้เป็น 3 32 นะครับ ถ้าเป็น 0 เราจะไม่นับ เราจะไม่เอา 32 เข้าไปบวกด้วย สังเกตจากตรงนี้นะครับ จะไม่มีเลข 32 และหลังจากนั้นเมื่อเราบวกได้ผลลัพธ์มาทั้งหมด มันจะได้เลขฐาน 10 มาตรงนี้ครับ ดังนั้น 3737 ฐาน 8 จะเท่ากับ 2015 ฐาน 10 นั่นเอง ขอบคุณครับ